ครับ สวัสดีครับ ร้าน TaoHub นะครับ ก็วันนี้นะครับมา test แผ่นเกมส่งลูกค้า1รายนะครับ ก็สั่งเข้ามา 4 เกมนะครับ ก็เกมแรกลูกค้าสั่งเป็น One Piece Grand Battle นะครับ ภาคแรกมาเนาะ แล้วก็เกมที่ 2 ลูกค้าสั่งเป็น Chocobo Racing นะครับ แล้วก็เกมที่ 3 นะครับ เป็น Yu-Gi-Oh นะครับ ในเวอร์ชั่นอเมริกานะครับนะแล้วก็เกมสุดท้ายนะครับ ยอดฮิตนะครับ Budding Roll 2 นะครับ ยอดฮิตนี่หมายถึงว่าเกมอ่านยากนะครับ ก็ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ ก็เกม 3 เกมก่อนหน้านี้นะครับ ผมทดสอบให้ลูกค้าดูแล้วนะครับ แล้วก็มันปกติดีนะครับ ก็เลยแกะแถบกาวแล้วก็แพ็ค ใส่ซองไปแล้วนะครับ ก็เกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ เพราะว่ามัน เป็นเกมที่อ่านยากนะครับ เพราะว่าบางทีเครื่องที่ผมถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ มันเล่นได้ แต่ว่าพอไปถึงมือลูกค้าแล้ว เอาไปเปิดกับเครื่องลูกค้าแล้วเล่นไม่ได้นะครับ มันสาเหตุมันเกิดจากอะไรผม อยากให้ลูกค้าให้ได้ดูคลิปนี้ก่อน แล้วก็ทำความเข้าใจก่อนนะครับนะก็เกมนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ มันเป็นเกมที่อ่านยากเนาะ แล้วก็เคยเคลมให้กับลูกค้า ไปหลายรายแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเอาไปแล้วเล่นไม่ได้ แต่ ก่อนที่ผมจะส่งให้ลูกค้าผมทำคลิปวิดีโอมาให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ามันเล่นได้ก่อนจะส่งให้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ถือว่าซื้อใจกันนะครับ ก็ทำแผ่นใหม่ส่งลูกค้าไปให้นะครับ ก็ รับผิดชอบให้นะครับ ก็ส่วนลูกค้ารายนี้สั่งเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะเทสให้นะครับเนาะเบื้องต้นนะครับ ว่ามันเล่นได้นะครับนะ มันก็อาจจะถ้าเป็นเครื่องลูกค้านะครับ ผมอยากให้ลูกค้าเข้าใจก่อนว่าบางทีมันอาจจะเล่นได้ไม่ได้นะครับ ผมอยากให้ลูกค้าเข้าใจว่ามันเกิดจากหัวอ่านเนาะ มันไม่ได้เกิดจากแผ่นนะครับ แต่เครื่องที่ผม ทดสอบให้ลูกค้าดูอยู่ตอนนี้นะครับ มันเล่นได้นะครับ ก็ถ้ามันเล่นได้แสดงว่าแผ่นผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเนาะผมอยากให้ลูกค้าเข้าใจ ก็ถ้ามันเล่นไม่ได้หรือว่าหัวอ่านมันไม่ดีนะครับ มันจะเข้าเกมแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ผมจะอธิบายว่าถ้าเครื่องของลูกค้านะครับ หัวอ่านอ่านเกมนี้ไม่ได้นะครับ เขาจะค้างอยู่ตรงหน้าโลโก้ Playstation เมื่อกี้นี้นะครับ เขาจะ ไม่เข้ามาในตัวเกมแบบนี้นะครับนะ ผมอยากให้ลูกค้าเข้าใจก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเข้าใจผิดว่าแผ่นผมมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็ถ้า หัวอ่านของเครื่องลูกค้าอ่านไม่ได้นะครับ เขาจะค้างอยู่ตรงหน้าโลโก้ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ไปไหนต่อ ก็เปิดฝามาก็แผ่นหยุดหมุนนะครับ นี่คืออาการของหัวอ่านอ่านไม่ได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ก็แจ้งเป็นข้อมูลให้ลูกค้าเข้าใจก่อนนะนี่ครับ หัวอ่านมันเครื่องนี้มันอ่านได้นะครับ มันก็เลยอ่านแล้วเข้าเกมได้แบบนี้นะครับ ผมอยากให้ลูกค้าเข้าใจเนาะ เพราะว่าเกมนี้มีปัญหาเยอะนะครับ มันอ่านยาก นี่นะครับ ทำไมเครื่องนี้ถึงอ่านได้ ก็เพราะว่าผมทำการซ่อมไอตัวมอเตอร์ไปแล้วนะครับ ทำการถอดหัวอ่านมาทำความสะอาด แล้วก็กรอบกลับเข้าไปใหม่หมดแล้ว คือการซ่อมหัวอ่านนั่นแหละนะครับเนาะ มันก็เลยทำให้หัวอ่านกลับมาอยู่ในสภาพที่มันอ่านได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีคำว่า 100% หรอก เพราะว่าเครื่องตัวนี้นะครับ ผมให้ อายุราวๆน้อยๆ อย่างน้อยๆก็ต้องมี 20 ปีนะครับ นะ ก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ นี่คือแผ่นที่ผมส่งให้ลูกค้าจริงๆนะครับ ไม่ได้สลับแผ่นหรือว่าเอาแผ่นที่ว่ามันเล่นได้ ทำวิดีโอให้ลูกค้าดูแล้วเอาแผ่นที่ไม่เล่นไม่ได้ส่งให้ลูกค้าเนาะ ผมอยากให้ลูกค้าเข้าใจด้วยนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เครื่องนี้บางทีมันก็อาจจะเปิดแล้วมันเล่นไม่ได้ก็ได้นะครับเนาะ มันเป็นบางจังหวะนะครับ แต่ถ้าหัวอ่านมันดีอย่างที่บอกยังไงมันก็ต้องเล่นได้นะครับ ก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจนี่นะครับนะ 3 รอบอ่านได้ทุกรอบนะครับนะ แผ่นไม่ได้มีปัญหานะครับนะสำหรับเกมนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยว ลูกค้าจะทักมาบอกพ่อค้าครับเกมนี้เล่นไม่ได้นะครับ ผมอยากให้ลูกค้าเข้าใจว่ามันเกิดจากหัวอ่านของเครื่องลูกค้าเองนะครับ ไม่ได้เกิดจากแผ่น ของผมมันเสียหรือว่ามีปัญหานะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเบื้องต้นนะครับว่ามันเล่นได้ มีลูกค้าหลายรายจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ลูกค้าลองย้อนไปดูคลิปที่ผมเปิด body เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ test ตัว Bloody Roar กับ Resident Evil 3 นะครับ เป็น 2 เกมที่ผมคิดว่ามันอ่านยากนะครับ
Get ready.
นะครับ นี่ผมการันตีให้ว่าแผ่นมันเล่นได้จริงๆนะครับ นี่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับนะ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนเข้ามานะครับ ก็ ผมก็ทำคลิปวิดีโอในส่วนของเครื่องญี่ปุ่นนะครับให้ลูกค้าดูเนาะก็ลูกค้ารายนี้ทักแชทมาคุยกับผมนะครับ ก็ดีมากเลยนะครับ ผมอยากให้ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเราได้คุยกันนะครับ ว่าเครื่องของลูกค้าเป็นเครื่องแบบไหนนะครับเนาะเพราะว่าถ้าลูกค้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นแล้วลูกค้าสั่งแผ่นเกมแบบนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งมันเป็นแผ่นอเมริกานะครับนี่ NTSC UC นะครับ ลูกค้าจะเอาไปเปิดเล่นไม่ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันเครื่องญี่ปุ่นเขาล็อกโซนเอาไว้นะครับ ลูกค้าลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องญี่ปุ่นได้ในจากช่องของผมได้เลยนะครับผมทำไว้แล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่อุดหนุนร้านเต่าหับนะครับนะก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็ได้อธิบายไปครบแล้วนะครับ ส่วน 3 เกมนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปแล้วเล่นไม่ได้นะครับ ผมเคลมให้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายวิดีโอ แต่ผมยืนยันว่าผมทดสอบให้ลูกค้าแล้วจริง ๆ นะครับ ก่อนที่จะแพ็คให้นะครับ ส่วนเกมนี้นะครับนะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ทดสอบให้เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่อย่างที่บอกปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายรายเอาไปแล้วเล่นไม่ได้นะครับ ก็จะเข้าใจผิดว่าแผ่นผมมันมีปัญหาเนาะก็นี่ผมทำคลิปนี้ให้ดูแล้วนะครับ แผ่นไม่ได้มีปัญหานะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ